สวัสดีค่ะ เจอกันกับเจอีกแล้วในช่อง Jeabpreawdiary นะคะ กลับมากันอีกแล้วก็มีเวลาว่างมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวสกินแคร์รีวิวสกินแคร์ที่แบบรีวิวตามกระแสนะคะ ช่วงนี้สกินแคร์มาเยอะแยะตะแปะไก่มาก เจก็รีบไป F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  ไปรีบ F มาเสร็จแล้วก็มาเมาท์มอยทุกคนฟังนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามรับชมรับฟังกันในช่อง Jeabpreawdiary กันเลยค่ะ ก่อนไปนะคะทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้เจด้วย กดติดตามเจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้นะคะทำคลิปดีๆมาให้ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะปา เอาละค่ะจะบอกเลยว่าช่วงเนี้ยโอ้โหอากาศร้อนมากทุกคนไปไหนไม่ได้เลยอยู่ที่บ้านอย่างเดียว หรือไม่งั้นก็อยู่ที่บ้านแล้วก็ช็อปออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์แล้วก็รอพวก LINE MAN พวก Fresh แล้วก็เคอรี่มาส่งที่บ้านนะคะ ก็ประมาณนี้ออกจากบ้านไม่เสียตังค์ไม่ได้ ก็ต้องแบบช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้เนาะมันร้อนจริงๆแกบอกเลยฉันร้อนมากอ่ะตัวนี้จะบอกเลยว่าเจ้ไปเห็นในเขากับในกลุ่มนี่แหละ คือเขากด pre กันค่อนข้างจะเยอะแล้วเขาก็บอกว่าสรรพคุณก็คือทำอะไร คือกู้ผิวหน้าให้ดูเด็กลงกว่าอายุ ฉันก็เลยว่าตายแล้วชีวิต ฉันอยากจะดูเด็กลงบ้าง คือช่วงนี้รู้สึกว่าผิวหน้าไม่รับการบำรุงเลยแก งานก็เยอะ ความเครียดก็ถามหา ความรักก็ถาโถม <laughs> ไม่มีพูดเล่นก็ประมาณว่าอยากจะผิวหน้าดูเด็กลง แล้วก็ผิวหน้าให้มันดูแบบอะไรมากขึ้นก็เลยอยากจะลองดูนะคะ แล้วช่วงนี้เขามีการเซลล์บอกว่าเอ้ยเนี่ยเซลล์นะ ราคามันตั้ง1,000 กว่าบาทแล้วลดราคาเหลือแค่ไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยอะไรเงี้ยอะราคาจับต้องได้ฉันก็เลยไป F มาแกตัวนั้นก็คือมาในกล่องแบบนี้ใช่แล้วอ่ะเห็นหรือเปล่า คือช่วงนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัส <laughs> กล้องเป็นอะไรไม่รู้ไม่ทราบนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวเดี๋ยวเจอ่านก่อน คือ Judith Labor Revolution Reset Serum นะ เป็นเซรั่มของตระกูลสายเกาประมาณนี้ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยทุกคน เป็นตระกูลเซรั่มกลุ่มสายเกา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 จริงๆ คือเกาจนจะไม่มีอะไรเหลือ <laughs> ไม่ใช่ คือสายเกา เจ๊ก็เลยไปสอยมา มันเป็นมาในสักลักษณะเป็นขวดแบบนี้นะ แกะกล่องออกมาน้องนางมาด้วยแพคเกจจิ้งที่แบบหรูหรามาก แก ฉันเห็นแล้วฉันโอ้โห คุณพระ <laughs> ทำปากอะไรขนาดนั้น อ่ะ ประมาณนี้ แกะกล่องมาจะเป็นประมาณนี้นะคะ คือนางบอกว่าสรรพคุณตัวนางน้องนาคือลดริ้วรอยก่อนวัย ฟื้นฟูความหมองคล้ำนะ สร้างกรดไฮยาลูโรนิกอย่างล้ำลึกในผิวเพื่อผิวที่นุ่มชุ่มชื่นนะทุกคน ขจัดเซลล์ผิวเก่าที่มันตายไปแล้ว ให้ออกจากชั้นผิวแล้วก็สกัดกั้นการผลิตเมลานินของผิวที่ทำให้ผิวมันหมองคล้ำเนี่ยไม่ให้มีการเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ปรับสภาพผิวจากภายในสู่ภายนอกอะไรเงี้ย โอ้โหตายแวอีกอย่างหนึ่งของนางคือนางบอกว่าใช้ตัวนี้เสร็จแล้วทำให้ดูผิวดูเด็กลงก่อนวัยอันนี้ตอบโจทย์ฉันคืออยากจะได้ประมาณนี้แหละอะนางส่วนผสมของนางเยอะแยะแต่ไปไก่มากช่วงนี้นางเซลล์นางปกติราคานางอยู่ที่ 1,290 บาทแต่นางลดราคาเจพีมาในราคาที่200กว่าบาทเองแก245 บาทมั้งถ้าฉันไม่แน่ใจนะว่าช่วงนี้ฉัน F ของเยอะมาก F ของตะบี้ตะบันก็ packaging นางมาลักษณะเป็นประมาณนี้เปิดออกมาเป็นหัวปั๊มอย่างนี้คือแค่ packaging ฉันก็รู้สึกว่าหุยมันดูหรูหราหมาเห่าหมาหอนมากพอเปิดออกมา packaging นางมีหัวปั๊มอย่างนี้แล้วก็ตัวเนื้อเซรั่มของนางเดี๋ยวเจ๊บีบให้ดูเซรั่มของนางจะเป็นสีออกแบบนี้คล้ายๆตระกูลของตระกูลโสมอะเห็นไหมเป็นเซรั่มที่สีออกน้ำตาลหม่นๆน้ำตาลอมๆน้ำตาลแบบตะมุตะมุน้ำตาล <laughs> อธิบายไม่ถูก มันเป็นเซรั่มที่แบบ มีความข้นอยู่นิดๆตะปี้ตะปี้ไม่ได้ข้นแบบค่อนข้างจะเหนียวข้นเยอะนะแล้วก็เวลาทาลงไปกับผิวหน้าเนี่ยซึมซาบเข้าสู่ผิวหน้าค่อนข้างจะเร็วมากแล้วก็ กลิ่นบอกเลยตระกูลสายเกากลิ่นมีอะไรความโดดเด่นของนางคืออะไรโสม <laughs> ใช่กลิ่นคล้ายๆเป็นตระกูลของโสมผสมด้วยประมาณเนี้ย มีความหอมซึ่งตัวสารสกัดเจ้ไม่ได้ไปอ่านศึกษาให้ดูนะเจ้แค่รู้สรรพคุณของนางประมาณเท่านี้เจ้ก็เลยหูสอยมาเลยนะก็ถามว่าซึมกับผิวหน้าเร็วไหมเจ้บอกเลยว่าซึมกับผิวหน้าเข้าสู่ผิวหน้าได้ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะรู้สึกว่าทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันดูตึงมันดูแบบ มันดูเหมือนประมาณว่าได้น้ำเข้าไปแล้วเหมือนฉาบบนผิวหน้าค่อนข้างจะโอเคนะก็ไม่ถึงขนาดแบบเยอะเท่าไหร่แต่ถามว่าซึมผิวหน้าดีไหมซึมผิวหน้าค่อนข้างจะดีเอาขอแกะ <laughs> ขอโทษนะทุกคนคันจมูกอ่ะก็ประมาณนี้ คือใช้มานานเท่าไหร่แล้วเจ้ใช้มานานสักระยะหนึ่งก็คือขวดเนี้ยพรีมาตั้งแต่2 เดือนที่แล้วความรู้สึกของเจ้นะเจ้รู้สึกว่าเจ้ใช้น้องนางมาเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูมีความ ตื่นขึ้นมานะมันดูมีความ ตึงๆกับผิวมันไม่ทำให้แบบผิวหน้าร่องรอยน้ำมงน้ำหมากของเจ้เนี่ยหายไปแต่รู้สึกว่าทำให้รูขุมขนที่มันขยายใหญ่ตรงช่วงปริมาณเนี่ยตรงกลางกึ่งกลางบริเวณหน้าตรงเนี้ยมันรู้สึกว่ามันมีความ หดมันมีความตรึงมันมีความกระชับมันมีความแบบอะไรไม่รู้สัมผัสได้อะเจนทิพย์สัมผัสได้ <laughs> เจี๊ยบทิพย์สัมผัสได้ประมาณเนี้ยก็รู้สึกว่าชอบนะก็ถ้าเคาะคะแนนเต็ม5เจ้เคาะคะแนนให้น้องนางที่เท่าไหร่นะถ้าคะแนนเต็ม5นะจริงแกจริงๆไม่เอาแบบเยอะมาก เจ้เคาะคะแนนให้ที่4แล้วกันเอา4เต็ม5นะถ้าให้ซื้ออีกไหมเจ้ก็จะบอกเลยว่าเจ้จะซื้ออีกขวดหนึ่งมาลองใช้นะเพราะว่ารู้สึกว่าราคามันไม่ได้แรงมากราคามันโอเคแต่ต้องได้หลักร้อยเองแกก็ไม่ได้แรงมากนะก็ลองไปเล่นลองไปดูกันเอานะช่วงนี้นาง นางเซลล์ราคาอยู่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือสาเหตุใดหรือว่าโรงงานนางจะเลิกผลิตแล้วก็ไม่รู้นะก็ลองเล่นลองตามดูแล้วก็ถ้าเกิดจึ้งใจยังไงก็เมาส์กับเจ้ใต้คลิปได้นะคะก็เมาส์มอยกันได้หรือว่าอยากจะคุยกับเจ้มากๆก็ไปคุยกับเจ้ได้ในช่อง Jeab99 Makeup ของทางเพจเจ้นะคะหรือว่าอยากจะคุยเมาส์มอยกันใต้คลิปก็ได้นะเป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะก็จะมาเมาส์มอยสกินแคร์ตามกระแสบ้างหรือจะเป็นสกินแคร์ที่อยากจะต้องรีวิวบ้างหรือจะเป็นอะไรที่แบบเจ้อาจจะหยิบยกคอนเทนต์ของนี้มาเมาท์มอยให้ทุกคนฟังนะคะก็เป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามเจ้ด้วยคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นกดติดตามเจ้ด้วยนะคะไปกดเป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปละทุกคนอากาศร้อนใจอย่าร้อนนะใจเย็นๆนิดนึงนะคะอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย